ข่าวใหญ่นะครับ KAWASAKI บริษัทชื่อดังของญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมผลิตเรือดำน้ำรุ่นใหม่นะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับบริษัท KAWASAKI เนี่ยซึ่งนอกจากจะเป็นบริษัทที่หลายคนรู้จักกันในนามแบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่เป็นที่นิยมแล้วเนี่ยรู้ไหมครับว่า KAWASAKI เนี่ยยังสามารถผลิตเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆได้อีกด้วยมีทั้งรถไฟเครื่องบินนะครับและอาวุธหนักนะครับล่าสุดกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเนี่ยได้เซ็นสัญญานะครับการวิจัยและการพัฒนาเรือดำน้ำโจมตีดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับโดยจะมีหางเสือเนี่ย เป็นรูปตัว X นะครับซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกับที่ใช้ในเรือดำน้ำหลายรุ่นของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาเนี่ยที่เขาจ้างบริษัท KAWASAKI ในการผลิตและวิจัยเนี่ยก็คือจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่าเรือดำน้ำรุ่นเก่านะครับและที่สำคัญเนี่ยยังสามารถปล่อยจรวดนำวิถีโจมตีนะครับฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยที่สำคัญเนี่ยเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำเนี่ยจะใช้ของ KAWASAKI โดยตรงนะครับและยังมีอุปกรณ์ฟอกอากาศที่แยกคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นพิษได้อีกด้วยเรียกได้ว่า KAWASAKI เนี่ยเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าจับตานะครับหากผลิตเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่ใช้ได้ดีจริงๆเนี่ยจะทำให้ KAWASAKI และประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเรือดำน้ำที่น่าจับตานะครับที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าอนาคตหากไทยอยากซื้อเรือดำน้ำเนี่ยผมว่าซื้อจากญี่ปุ่นก็ดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมีการลงทุนในประเทศไทยหลายพันล้านบาทเลยทีเดียวนะครับยิ่งโดยเฉพาะอุตสาหกรรมของยานยนต์นะครับหากในอนาคตเนี่ยเราซื้อเรือดำน้ำมาจากญี่ปุ่นได้เนี่ยผมก็เชียร์นะครับดีกว่าซื้อจากจีนนะผมบอกพูดตรงๆเลย